คุณอาจได้ขึ้นเวทีรับรางวัล เป็นไวรัล หรือรับบทนำในโปรเจกต์ใหญ่ แต่แสงสว่างก็มาพร้อมเงามืด แรงเสียดทานจากคนอิจฉาจะสูงเท่าความดังของคุณ หากรักษาความถ่อมตัวและแบ่งเครดิตกับทีมได้ ไฟสปอตไลท์จะส่องคุณนานกว่าที่คาด เฮลโล่ ชาวสิงห์ ราชสีห์แห่งเวทีจักรวาล เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสงสปอตไลท์ฉายตรงมาที่คุณ ดาวอาทิตย์ผู้เป็นผู้จัดการส่วนตัว จะขยายออร่าให้ใหญ่ขึ้น คำชมคำวิจารณ์และสายตาถูกคู่จับจ้อง จงเตรียมรอยยิ้มและท่าชนะเลิศให้พร้อม งานเหมือนกาล่าพรมแดง คุณถูกตั้งให้เป็นจุดโฟกัสหลัก โปรเจกต์สร้างแบรนด์หรือจัดอีเวนต์ยักษ์วิ่งเข้ามา ใช้พลังความมั่นและครีเอทีฟ ระวังความหยิ่งความมั่นหน้าทำลูกทีมหน่ายใจ รับฟังเสียงหลังฉากบ้าง จะช่วยให้ทีมเดินจังหวะเดียวกับคุณ รายรับพิเศษจากงานอีเวนต์ ค่าลิขสิทธิ์ หรือสปอนเซอร์สินค้าหรูเข้ามา แต่งบช้อปปิ้งเสื้อผ้า เลี้ยงฉลอง และตกแต่งห้องทำงานก็ไหลออกเร็ว ตั้งเพดานใช้เงินด่วนๆก่อนบัตรเดบิตร้องไห้ และกำหนดงบเฉลิมฉลองไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้พิเศษ ความเสน่ห์แรง คนโสดดึงดูดแฟนคลับสายบันเทิง เลือกคนที่เห็นตัวตนแท้จริง ไม่ใช่แค่แสงไฟนอกบ้าน คู่รักเฉลิมฉลองความสำเร็จด้วยดินเนอร์หรู อย่าลืมคืนเวลาส่วนตัวเพื่อเติมเชื้อไฟรัก ให้สว่างสง่างามไม่มอด อย่ารอเสียงปรบมือจากคนอื่นทุกครั้ง ปรบมือให้ตัวเองตอนเช้า และตั้งเป้าเดินหน้าอย่างสง่าอย่างราชสีห์และอย่าปล่อยให้ feedback แง่ลบถ่วงหัวใจจนเกินวัน ขอให้เปลวไฟสิงห์เผากำแพงความกลัว เปลี่ยนทุกเวทีเป็นสนามชัยชนะ และแรงบันดาลใจแก่คนรอบข้าง ก่อนจากกัน เรามีไอเทมเสริมดวงมาให้ช่วยอุดหนุน ลิงก์ Affiliate อยู่ใน Description เลย และฝากกด Like Subscribe Follow ช่อง เอ ไอ ทำนายดวงด้วยนะคะ การพยากรณ์เป็นเพียงแสงนำทางเล็กๆ ที่ส่องสว่างบนเส้นทางชีวิต แต่ไม่ใช่โชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า จงใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญา หมั่นทำความดี ละเว้นความชั่ว เพราะพลังแห่งคุณงามความดี จะนำพาคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดไปนะคะ